สวัสดีค่ะ ดูดวงกับหมอลักษณ์สื่อจิตสัมพันธ์นะคะ วันนี้จะ คุยกันเรื่องกฎของการดูดวงหรือว่าการสื่อกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเรื่องของวิบากกรรมอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของการแก้กรรม <coughs> แต่ละสำนักนะคะ ที่เคยไป บวชปฏิบัติธรรมแก้กรรมนะคะ ก็ ยกตัวอย่าง <coughs> ที่เคยไปก็จะมีเรื่องของวัดตีนะคะ แล้วก็วัดตีวิสุทธิธรรม หลวงพ่อไก่ที่สุพรรณนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะ วัดถ้ำจักรพรรดิอะค่ะ ที่จังหวัดแพร่นะคะ <coughs> ลักษณะ อืม ขออนุญาตกินน้ำก่อน คือลักษณะของที่วัดที่ไปนะคะ แต่ละวัดก็คือจะมีลักษณะก็คือ ไปขึ้นกราบนะคะ แล้วก็มีเรื่องของพานนะคะ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เงินใส่ซองนะคะ ขึ้นไปแล้วก็ถามครูบาอาจารย์นะคะ ในเรื่องที่ติดขัดนะคะ ท่านก็จะดูให้ว่าเราต้องแก้ยังไงติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ต้องบวชนะคะ เพื่อจะชำระวิบากกรรม บางคนก็ไปถามเรื่องที่ดินนะคะ ทำไมขายไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่า ช-ช่วงนี้กำลังบอกเล่าเหตุการณ์อยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูดวงฟรีตอนช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ก็จะมีเคสนะคะ ที่คนเขาอยากขายที่ดินแล้วก็เรื่องของตึกแถวเนี้ย แต่ว่าติดเรื่องของวิบากกรรมพวกเจ้ากรรมนายเวรอะไรทั้งหลายนะคะ อาจจะต้องมีการไหว้หรือว่า ส่งบุญปรับภพภูมิอ่ะ พวกเนี้ยเขาถึงจะไปแล้วก็ไม่จะทำให้ที่เปิดสามารถขายได้อันนี้นะคะ แต่ถ้าบุญไม่มากพอนะคะ คือถ้าจะให้ดีคือเน้นในการบวชแล้วก็ส่งบุญให้ปรับภพภูมิเนี่ย พวกวิญญาณหรืออสุรกายที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เขาก็จะไปเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบุญไม่มากพอเงี้ย เขาก็ยังจะยื้อแล้วก็ทำร้ายทำลายแล้วก็หวงสถานที่อยู่นะคะ อ๋อ ที่ เอ่อ ที่สั่งกำไรหรือเปล่าคะ หลักการทูต ใช่ค่ะ แต่ว่า อืม เดี๋ยวกำไรสั่งให้อยู่นะคะ ยังไม่มาถึง ถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะรีวิวไปให้ดูนะคะ กำไรชุดสุดคุ้ม เดี๋ยวถ้ากำไรมาแล้วก็จะรีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าจะตอบโจทย์ให้กับหลายๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หุ่นพิทักษ์นะคะ แล้วก็หุ่นพยนต์ แล้วก็เรื่องของถุงโภคทรัพย์นะคะ แล้วก็จะช่วยในการสลายพลังงานไม่ดี คุ้มภัยคุณไสยมนต์ดำ ถ้าเกิดใครที่ ช่วงนี้ติดเรื่องของ มีมีเรื่องเคราะห์เข้าสะเดาะเคราะห์หรือว่าเกี่ยวกับ ผู้ไม่ประสงค์ดีเงี้ยนะทำร้ายทำลายเราเงี้ยก็จะควรที่จะมีบูชาเรื่องของ หุ่นพยนต์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกำไรตอบโจทย์เลยนะคะ บูชาห้าร้อยบาทก็จะมีในเรื่องของกำไรหุ่นมีหุ่นพิทักษ์ให้ด้วย แล้วก็แก้วสารพัดนึก แล้วก็ หุ่นพยนต์ให้นะคะ เพราะว่าบางทีเหมือนกับว่าเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ บางทีก็มีในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ แล้วก็พวกที่ชอบเล่นของพวกวัวธนูควายธนูเงี้ย ยังไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องมีคดีความอะไรมากนะคะ ก็แค่หมั่นไส้กันไม่ชอบกันเนี่ย เขาก็สามารถใช้ไอ้พวกเนี้ยเข้าไปทำร้ายทำลายเราได้นะคะ แล้วของพวกเนี้ยมันก็หาซื้อง่ายๆใน Lazada ในแอป แล้วก็อยากจะติดต่ออาจารย์ท่านไหนนะ ก็มีใน Facebook เยอะแยะ หนูอยากได้ผู้ชายคนนี้ โอ้โห เป็นเรื่องเลยนะคะ หรือว่าพ่อแม่เนี่ยนะ อยากจะสนับสนุนลูกให้ได้คู่ที่ดี เขาก็ทำแบบนี้กัน แต่ว่ามันก็มีเรื่องของวิบากกรรมนั่นแหละ ถ้าใครคิดจะทำเรื่องของคุณไสยมนต์ดำอ่ะ มันก็ต้องแบบว่า แลกอ่ะ แลกก็คืออาจจะต้องไปเป็นอสุรกายอย่างเงี้ยนะคะ ปอบอสุรกายเปรตวิสัย แต่ถ้าเกิดกลับตัวทันก็ ปฏิบัติธรรมล้างนะคะ ใช้วิปัสสนาญาณล้าง ก็จะมีเคสนะคะ คนที่ไปบวชแก้กรรมนะคะ ถ้าเกิดว่าติดเรื่องของ ทำแท้งนะคะ อาจจะต้องบวชหนึ่งเดือนเลยนะคะ เพื่อส่งบุญให้จนกว่าวิบากกรรมอันเนี้ยจะหมด คือเด็กอะได้ปรับภพภูมิคลายความแค้น แล้วก็ คือหลุดจากการแบบว่า นะคะ ส่วนใหญ่อะคนที่ติดวิบากกรรมเรื่องทำแท้งเนี่ย มันจะทำกินไม่ขึ้น เพราะเกี่ยวกับปาณาติบาต แล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณที่แค้นอาฆาตนะคะ แต่ถ้าเกิดมีการปรับภพภูมิแล้วเนี่ย เขาก็ จะไปอยู่ในภูมิของเขา หรือว่าอาจจะไปเกิดเลยในท้องนะคะ ส่วนเรื่องของคนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำแท้งเนี่ย ไม่ว่าจะให้เงิน บอกแนะนำ หรือว่ายินดีด้วยเนี่ย โดนหมดนะคะ วิบากกรรมก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดไอ้คนนั้นน่ะ มันต้องรับวิบากกรรม สิบ ปีนะ คุณจะต้องลำบากไปกับมันด้วย ห้า ปีอย่างเงี้ย ก็คือวิบากกรรมร่วมว่างั้นเถอะ ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นคนทำนะ แต่มีเจตนา ก็คล้ายๆกับพระสูตรที่บอกว่า เอ่อ พระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นลูกชาวประมงอะค่ะ แล้ว ทุกครั้งที่เรือมานะคะ ขนปลามาเยอะแยะเลย พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเด็กนะคะ ก็วิ่งไปดีใจแสดงความดีใจว่าได้เรือมาเยอะแยะ ดีใจที่เห็นเขาฆ่าอย่างเงี้ยนะคะ ท่านบอกว่าภพนั้นน่ะ ท่านหลังจากตายไปแล้วตกนรกอยู่ยาวนานมากเลย แค่ดีใจที่เห็นเขาอะจับปลาได้เยอะมาเป็นแบบเรือเป็นลำๆแบบเรือประมงนั้นน่ะ ก็คล้ายๆกับอนุโมทนาบุญนะคะ กลับกัน เราเห็นคนทำดีอย่างเงี้ยนะคะ เราร่วมอนุโมทนาสาธุ เออ เห็นเขาสวย เห็นเขารวยเงี้ย เออ คงทำบุญมาดีนะ ชาตินี้ถึงได้เสวยสุขแบบนี้อะไรเงี้ย แทนที่เราจะบอกว่ามันทำบุญเอาหน้าอย่างเงี้ย เออ กลับกันนะคะ พลิกความคิด ถ้าเกิดเราคิดบวกนะคะ ก็เป็นบุญ ถ้าเกิดเราคิดลบนะ ก็เป็นบาป แค่เราดีใจที่เห็นเขาฆ่า ดีใจที่เห็นคนอื่นเขาทำชั่วสะใจอะไรเงี้ย อาจจะได้กรรมแทนนะคะ แต่ว่าถ้าเราบอกเออดีกลับพลิก มันก็ต้องฝึกอะค่ะ ของอย่างเงี้ย ให้ ให้พูดให้ชินนะคะ ใครทำอะไรดีก็ให้พูดว่าสาธุ เงี้ย ดีกว่าพอเห็นเขาทำบุญเงี้ย เราทำบุญได้แค่ร้อยหนึ่ง ไอ้คนนี้ทำบุญได้ที่เป็นหมื่นเป็นแสน ทำบุญเอาหน้าสิ เฮ้ เงี้ย กลับกันว่ะ ความคิดเนี่ย กับเออ ไอ้นี่มันใจปั้มว่ะ มันกล้าทำบุญได้ขนาดนี้ เออ แต่ว่าหยุด หยุดความคิดโดยการที่เรามีสติรู้เห็นคนอื่นทำดีเนี่ย เรารู้แล้วมันมีทั้งผลดีและผลไม่ดีในความคิดการกระทำ แค่หยุดแล้วพูดว่าสาธุหรือว่าดีแค่นี้จบ ไม่มีการปรุงแต่งไปในทางที่ที่ชั่วร้ายหรือว่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย คิดง่ายๆแค่นี้ แล้วเรื่องราวมันจะน้อยลงในชีวิตเราอะ เวลาไปทำบุญที่วัดนะ ก็ เอ่อ ลูกบ้านนั้น แม่บ้านนี้ แม่สะใภ้ ลูกสะใภ้ผัวสะใภ้ กลายเป็นว่าการไปทำบุญเนี่ย แทนที่จะได้บุญนะ ไปนั่งนินทา นินทาไม่พอด่าพระด่าเจ้า ด่าแม่ชงแม่ชีนู่นนี่นั่น ลามปามไปถึงนู่นเจ้าอาวาสตายไปแล้วยังไปพูดถึงเจ้าอาวาสองค์กร เออ ก็ปวดหัวเนอะ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ถูกฝึกมาไงคะ เรื่องของการพูดว่าควรจะพูดอะไร ไม่พูดอะไร พูดอะไรเป็นบาป พูดอะไรเป็นบุญเงี้ยค่ะ พอเจอเรื่องราวอะไรมาปุ๊บ น้ำไหลไฟดับเลย แล้วเป็นยังไง ไปทำบุญ ทำดีไม่เห็นได้ดีเลย ชีวิตทำไมมีแต่ล่มจม ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น อ่ะ มันก็โทษไปเลยนะคะ ต่อไปนี้จะไม่ทำความดีแล้ว ทำความดีก็ไม่เห็นได้อะไร เคี้ยวหมากไปก็เช็ด อืม หลวงพ่อก็กินเอากินเอาให้พรแป๊บเดียว <laughs> เออ ปวดหัว กลัว กลัว กลัวหลวงพ่อจะกินไม่เหลือ อ่า แล้วก็เรื่องของ มี นิมิตว่าไปนั่งในถ้ำ วัดเขา แดงออกพัทลุง เขาจะสื่ออะไรไหมคะ ไม่ได้สื่ออะไรนะคะ ฝันไม่ได้มีเหตุอะไร คงจะไปนั่งจริงๆมากกว่า การเงินโชคลาภจะมีเข้ามาบ้างไหมคะ สักห้าพันหรือหมื่น โชคลาภติดลบยี่สิบห้านะคะ ถ้าจะได้ก็คือการงานเกี่ยวกับการเงินการงานเนี่ยได้อยู่ แต่โชคลาภลาภลอยแบบถูกหวยเนี่ยไม่ได้นะคะ แล้วก็ จะมีเรื่องของ อืม คือมีคน มีคนไปถามอย่างเงี้ย หลวงพ่อ หนูติด หนูติดกรรมเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องแก้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ แล้วควรจะกลับมาแก้เลยไหม หรือว่าแบบว่า ผ่านไปแล้วปีสองปีสิบยี่สิบปีแล้วค่อยมาแก้อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าถามเลยแล้วเนี่ย ควรจะรีบแก้ เพราะว่าคนที่มารอเอาบุญเนี่ย เขามารอด้วยความหวัง ถ้าเกิดว่ารอนานเนี่ย เขาก็จะยิ่งทำเราเนี่ยให้เป็นโรคร้ายเลยนะ ก็คือจะโดนสองสามเท่าเลย คือถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะไปบวชเลย แต่ว่าเรื่องของแก้บนอีกนะ แก้บนก็โดนเหมือนกันนะ บนแล้วได้แล้วแล้วไม่แก้เนี่ย ก็จะโดนหนักเหมือนกัน แล้วก็มีในเรื่องของเคสที่แบบว่า อ่า จะมีคนถามว่าดูดวงครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย สามารถกลับมาดูได้อีกเลยได้ไหม ก็บอกว่าดูได้บ่อยๆอะค่ะ แต่ไม่ควรจะถามเรื่องซ้ำกันเดิมๆนะคะ มันจะมีปัญหาในเรื่องของ ที่เขาเรียกว่า ถามแล้วไม่ทำ ถ้าถามแล้วทำเนี่ย มันสามารถพัฒนาต่อยอด มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนี่ย สามารถถามต่อได้ แต่ถ้าถามไปแล้วก็ยังไม่แก้ไข ยังไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วมาถามซ้ำข้อเดิมเนี่ย ไอ ไอเหตุผลข้อนั้นน่ะ มันก็เหมือนกับดินพอกหางหมู หรือว่าไม่ยอมใช้หนี้เหนียวหนี้อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะโดนเรื่องของอุปสรรค แล้วก็เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ที่เขาเรียกว่ารอ รอการชำระล้าง หรือว่ารอการปลดปล่อยอย่างเงี้ย เขาก็จะยิ่งแบบว่า คือ เขาเรียกว่าอะไร มีใบ มีหมายศาลมาแล้วแหละ ว่า คุณเนี่ย ต้องต้องใช้หนี้อะไรเงี้ยมีผลบังคับคดีแล้วเงี้ยแต่คุณไม่ ไม่ยอมใช้หนี้ ทำให้อ่าลูกหนี้ของคุณเนี่ยสามารถยึดทรัพย์ได้ก็คือสามารถทำให้คุณเจ็บป่วยได้ทุกข์ทรมานกว่าเดิมอีก สองสาม เท่าอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของวิบากแล้วก็เรื่องของการเปิดดวงหรือว่าการสื่อสารเจ้ากรรมนายเวรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนนะคะเรื่องของวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรอย่างเงี้ยคนที่มารอรับบุญเนี่ย เขาไม่ได้รอธรรมดานะบางคนถือมีดถืออาวุธมาด้วยนะ บีวันนี้หนูทำโอวัลตินไข่ลวกข้าวเหนียวไปวัดอุทิศพญางู สามท่านโมทนาสาธุค่ะ ถ้าไปทำบุญที่วัดนะโอ้ขนลุกเลยแสดงว่า ได้รับบุญกันจริงๆอะเนาะ คือถ้าไปทำบุญที่วัดเนี่ยอานิสงส์ก็คือจะละเอียดประณีตเพราะว่าคนทำก็ตั้งใจทานก็บริสุทธิ์คนรับก็คือเป็นเนื้อนาบุญก็คือเป็นเป็นพระอย่างเงี้ย แล้วเราทำก็เราก็ไม่ได้เจาะจงให้หลวงพ่อองค์นี้หลวงพ่อองค์นั้นทำก็เปรียบเสมือนว่าทำกับใครก็ได้ ไม่มีจิตยึดในบุญในทานกุศลก็ยิ่งได้บุญที่ละเอียดละอ่อนขึ้นไปอีกอานิสงส์ก็มากขึ้นทวีคูณนะคะ เคยมีคนถามอะค่ะว่าเขาเลี้ยงกุมารนะคะ เขาเอาของเล่นเนี่ยไปถวายกุมารอย่างเงี้ย แก้บนบ้างเพื่ออยากให้ถูกหวยบ้างอยากให้ชีวิตดีบ้างอย่างเงี้ยค่ะกับ เอาของเนี่ยไปถวายพระเนี่ยอานิสงส์ต่างกันยังไงก็คือถ้าเกิดเราเอาขนมหรือว่าของเล่นเนี่ยไปวางวางที่หิ้งนะคะเขาก็จะเล่นของนั้นน่ะเหมือนกับของเล่นทั่วไปนะคะแต่ถ้าเราเอารถ ยังรถถังเนี่ยนะคะ เพื่อจะอุทิศให้กับกุมารนะคะ แต่เราเอาไปทำลักษณะคล้ายๆกับสังฆทาน ใส่ในกระป๋องหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีเรื่องของปัจจัยด้วย ของเล่นนั้นน่ะแปลเปลี่ยนเป็นแบบว่าของทิพย์อะค่ะก็คือเป็นรถถังที่สามารถขับได้จริงๆเป็นพาหนะที่ขับได้จริงๆไม่ใช่แค่ของเล่นบึ้นบ้านบึ้นบ้านอย่างเงี้ยแบบเด็กๆเล่นงั้นนะ ส่วนเรื่องของการเผากระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยถ้าเผา ถ้าเผาไปปุ๊บเนี่ย ในช่วงเทศกาลเนี่ยจะเป็นบ้านจริงให้นะคะแค่ช่วงในวันนั้น แต่ว่า เขาจะได้เสวยสุขแค่แป๊บเดียว พอพอ พอถึงเวลาต้องลงไปชดใช้วิบากกรรมในนรกภูมิเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้บ้านบ้านหรือว่ากระดงกระดาษแล้วนะคะ แต่ว่ากลับกัน เราเนี่ยไป ทำพิธีเซ่นไหว้เผากระดาษเงินกระดาษทองบ้านเนี่ยที่วัด ซึ่งเขาจัดเป็นพิธีเชงเม้งอะไรพวกนี้น่ะ ศาสตร์จงตุจีนอะไรพวกนี้นะคะไปทำที่วัดแล้วก็มีเนื้อนาบุญก็คือพระ พระเป็นผู้รับอย่างเงี้ยทำผ่านพิธีมีพระสงฆ์ทำให้เนี่ย เทวดาสามารถปรับภพภูมิได้เลยนะแล้วก็จะมีวิมานให้อยู่เลยจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเปรตหรืออะไรเงี้ยเขาได้รับบุญจากการสังฆทานแล้วก็ของนั้นนะก็เป็นของทิพย์ก็เพราะว่าเราถวายให้กับพระก่อนแล้วก็ผ่านพิธีอย่างเงี้ยว่าเถอะว่างานเถอะ คล้ายๆสังฆทานอะมีการรับมีการส่งบุญ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้ว ที่ ที่เขาบอกว่า วางอาหารเนี่ยไว้ตรงกลางทางสามแพร่งบ้างให้กับสัมภเวสีบ้างหรืออะไรแบบนี้ดีไหมก็คือดีในระดับคือให้ทานให้เขาได้มากินนะคะแต่เขาจะมีความสุขอิ่มแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวนะคะ สองสาม วิอย่างเงี้ย คือมีความสุขแค่แป๊บเดียวเงี้ยแล้วก็ดับไปเงี้ยนะคะก็ทุกข์ทรมานเป็นเปรตหิวโหยต่อเหมือนเดิมนะคะ แต่วิธีที่เราจะทำบุญให้กับสัมภเวสีหรือว่าเปรตไม่มีญาตินะคะก็คือ ไปทำบุญที่ ที่วัดที่เขาจัดนะคะงานเปรตพีทั้งหลายก็คือมีเนื้อนาบุญก็คือมีพระสงฆ์เป็นผู้รับ มีคนถามพระพุทธเจ้านะว่า อ่า มีมีญาติเขาเนี่ยเป็นเปรตใช่ไหม อดีตเคยเป็นเมียกันมา ไม่มีเสื้อผ้าใส่ร้องโหยหวนทุกข์ทรมานทีนี้เขาก็ถามว่า เขาจะทำยังไง ให้เมียในอดีตชาติเขาเนี่ยมีความสุขขึ้นอะไรเงี้ยมีเสื้อผ้าใส่เพราะว่าเขาเผาแล้วอุทิศให้เงี้ยเขาก็รับไม่ได้ เพราะว่ามีกรรมหนักทุกข์ทรมานเหลือเกินรับก็รับไม่ได้เงี้ยแต่ว่าไปขอคนอื่นก็ขอไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ญาติไม่มีสายพันธุ์สายบุญกันอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า ตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไปนะคะผู้ที่ปฏิบัติตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไปนะคะ สามารถส่งบุญให้ได้ ในนั้นน่ะก็พอดีว่ามีนักบวชโกนหัวรักษาศีลแปดอยู่นุ่งผ้าขาวนะคะเขาก็เลยเอาผ้าเนี่ยไปถวายให้ ไป ยกให้กับคนนั้นน่ะ แล้วคนนั้นน่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยบุญเนี่ยที่ทำให้เนี่ยขออุทิศให้กับนางเปรตที่เป็นอดีตเมียเขาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็มี ผิวพรรณที่ดีขึ้นมีชุดอาภรณ์ใส่ที่สวยขึ้นเป็นเทวดานางฟ้าเลยก็คือปรับภพภูมิในตอนนั้นเลยหลังจากที่กรวดน้ำส่งบุญให้ว่างั้นเถอะ อันนี้มันก็เกี่ยวพันกับผู้รับแล้วก็อาการให้ด้วยนะคะ ให้แบบว่าเอาอาหารไปตากแดดกับให้แบบว่าเราทำสังฆทานให้กับพระอย่างเงี้ย อันนี้ส่งต่างกันตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไปเนี่ยมีผลหมดเลยนะคะ เอ่อ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ฆราวาสนะคะที่แบบว่า ยังนอน นอนเบียดบุตรยังมีลูกมีเต้าเนี่ยแต่เป็นระดับอนาคามีก็มีเยอะ โสดาบันก็มีเยอะในสมัยพุทธกาล บางที ฆราวาสเปิดโรงทานอย่างเงี้ยแต่ภูมิจิตภูมิธรรมท่านเป็นระดับอนาคามีแต่พระที่มารับเนี่ย ยังไม่มีความเป็นภูมิจิตภูมิธรรมเป็นแบบว่าชั้นสูงเลยก็คืออริยะเจ้าเนี่ยแต่ท่านก็ให้ด้วยความนอบน้อมนะคะ ท่านก็ไม่ได้มายึดว่าท่านเป็นอรหันต์แล้วท่านเป็นอนาคามีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้พระมานั่งกราบไหว้อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะมันก็แปลกนะแต่เดี๋ยวนี้มันกลับกันเนอะ แค่เป็นแบบ แค่เป็นแม่ชีอะ เข้าไปในวัดนึกว่าเจ้าอาวาสเว้ย บีวันนี้หนูทำโอวัลตินโอเคค่ะ ขอถามอีกสักข้อได้ไหมคะเจ้าที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่อยากบอกอะไรบ้างคะ ท่านให้โชคไหมคะเลขที่บ้านงวดนี้ เลขที่บ้าน ติดลบยี่สิบห้า เจ้าที่จะให้ที่ไหมติดลบยี่สิบห้า ไม่ไม่เกี่ยวค่ะโชคลาภของคุณมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเกี่ยวกับลาภลอย โชคลาภ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับการเงินการงานมากกว่า ลาภลอยไม่มีนะ บีตอนเย็นเปลี่ยนน้ำบ่อแปดเก้า เลขึ้นไหมคะ ดีขึ้นไหมคะ ตอนเย็นจะเปลี่ยนน้ำบ่อแปดเก้าก็จะดีขึ้นค่ะ แต่กุ้งก็จะตกใจไปสองวันกินอาหารไม่ค่อยได้ประมาณนั้น แต่ก็ดีกว่าไม่เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำบ่อห้าสิบหกดีขึ้นไหมคะดีค่ะแล้วจะดีขึ้น บีน้ำนำข้าว ไปปิ่นโตนึ่งที่วัด ใกล้บรรพบุรุษ ท่านได้รับไหมคะ ได้รับอยู่ค่ะ อืม แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่เขาบอกว่าให้ถวายข้าวพระพุทธ ถวายน้ำมีอานิสงส์มีผลอย่างไร เหมือนกับที่เราไปทำบุญตักบาตรไหม ก็บอกว่ามีเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีโอกาสที่จะไปตักบาตรตอนเช้านะคะ ถวายข้าวพระพุทธ ถวายน้ำพระพุทธก็มีอานิสงส์เหมือนการตักบาตรนะคะ เป็นการทำทาน ถ้า ถ้านึกย้อนนะคะ อ่า เรื่องของสมัยก่อนนะคะ ที่จะมีเรื่องของการ เซ่นบูชายัญนะคะ ถ้าเป็นพวก สายพราหมณ์สมัยก่อนน่ะ ที่เขามีการเซ่นบูชายัญถวายเลือดอะไรพวกเนี้ย เกี่ยวกับพิธีกรรมคุณไสยมนต์ดำนี้นะคะ เลี้ยงพวกอสูรกาย แล้วก็เรื่องของ ยักษ์มั่งอสูรกายบ้าง เขาก็จะมากินอาหารอย่างนั้นนะคะ ชอบของดิบของคาว แต่ถ้าเป็นผลไม้ดอกไม้นั่นนะคะ ก็จะเป็นการบูชาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ซึ่งเขาจะเน้นของที่เป็น รสหอม รสหวาน มีความปราณีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยงาม แล้วการถวายอาหารพระพุทธเจ้าเนี่ย มีคนถามว่าพระพุทธเจ้าไปนิพพานแล้วอ่ะ ถวายอาหารพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วจะได้อะไรใช่ป่ะ ท่าน ท่านก็ไม่กินแล้ว ท่านอิ่มแล้ว ท่านจะให้ถวายท่านทำไมอะไรเงี้ย ก็ เอ่อ ของนะคะ เมื่อ เมื่อถวายแล้วจะเป็นทิพย์ พอเป็นทิพย์แล้วเนี่ย ของสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ท่านก็เหมือนกับว่าโมทนาสาธุส่งบุญให้ ของนั้นก็เหมือนกับว่าท่านรับแล้วแต่ไม่ได้ฉัน แล้วก็ส่งคืนพวกเรา พวกเราก็จะได้มีกินมีใช้ มีโชคลาภปัจจัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คล้ายๆกับที่ว่าเราไหว้บรรพบุรุษเงี้ย ของไหว้เพียบเลย พออาม่าเรากงมาเจี๊ยปึงแล้วอ่ะ ท่านก็ให้พรกับเรากลับเหมือนกันนะคะ ให้เจริญสุข ให้ร่ำให้รวยเงี้ย ก็เป็นการให้พรแบบนี้เหมือนกัน เราให้ท่านท่านก็ให้เราอย่างนี้นะคะ ให้เรามีกินมีใช้อะไรเงี้ย ท่านมีเงิน ท่านมีเงินท่านก็เอามาแจกอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวขอปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาคุยกันต่อนะคะ